สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรทางสถานีโทรทัศน์ P ไฟว์ ที วี นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของคุณผู้ชมหลายท่านเลยทีเดียวนะฮะยังไงก็หยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านชมรายการดีๆมากมายครับที่นี่ครับ P ไฟว์ ที วี และแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับคนที่อาจจะชอบการนวดนะฮะอันนี้เป็นการนวดที่จะช่วยดูแลเรื่องราวของสุขภาพเป็นการนวดแผนไทยภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นภูมิปัญญาที่คิดค้นขึ้นมาและผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่อาจจะใหม่สำหรับหลายคนที่ยังไม่เคยรู้จักนะครับและแน่นอนครับวันนี้เราจะมานั่งพูดคุยแล้วก็จะมาโชว์การนวดวิธีการนวดกับภูมิปัญญาที่เขาเรียกว่าการนวดแบบใช้ผ้าขาวม้านวดอย่างไรสักครู่กลับมาครับ สถาบันอบรมรัชตะอะคาเดมี่พัฒนาการพูดพัฒนาบุคลิกภาพนักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับเรื่องราวของสุขภาพนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและผมเชื่อว่าใครที่ติดตามรายการของเราทุกวันนะฮะทุกเสาร์อาทิตย์ในช่วงบ่ายโมงตรงนะครับก็คงจะก็เรียกติดตามว่าเอ๊ะวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจนะครับและวันนี้แน่นอนฮะวันนี้ผมมีภูมิปัญญาชาวบ้านครับแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่เรามานำเสนอในวันนี้ครับและผู้ที่จะมาพูดคุยกับผมในวันนี้ครับ
ใช่
คุณธัญรักษ์อกอุ่นนะครับซึ่งเป็นคนที่ ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างมากมายครับเอาละครับก็ขอแนะนำคุณธัญรักษ์อกอุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์รัชฏะ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติมาพูดคุยการนวดแผนโบราณนะฮะที่เราเคยได้ยินกันทั่วไปนะฮะมีการจับเส้นการนวดขยายเส้นเลือดหรือนวดเพื่อผ่อนคลายมันมันเป็นยังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องของการนวด
ก็เกิดจากอาการนะคะเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาท
ครับ อืม
ครั้งแรกเมื่อหลายปีมาแล้วเป็นเส้นประสาท
ครับ
จมลงไปในสมองเส้นที่เจ็ด
อ๋อ
ก็ศึกษาค้นคว้ามาเรื่อยๆ
ครับ
จนมาเจอภูมิปัญญาพื้นบ้าน
อ๋อฮะ
สมัยก่อนนี่จะเป็นแบบปากนี่เบี้ยวไปข้างหลัง
อ๋อมันมันเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
เลือดคล้ายๆแบบการไหลเวียนของเลือดนั้นอาจจะไม่คล่องนัก
ไม่อาจจะไม่คล่องก็เกิดจากการพักผ่อนน้อย
อืม ครับ
แล้วก็
ความเครียดมีส่วนไหมฮะ
ไวรัสตัวนี้จะมีในร่างกายของทุกคน
อ๋ออ๋อฮะ
อาจจะไปโดนไวรัสเข้าปลายประสาท
อ๋อฮะฮะแล้วแล้วตอนนี้นะคุณคุณวันคุณคุณธัญรัตน์เองก็ก็หมายถึงว่าจะต้องนอนพักรักษาตัวเลย
ค่ะ ก็
เดินไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
รักษาพื้นบ้านหลายหลายอย่าง
หลายตำรับ
แม้กระทั่งหมอผีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เหรอฮะอ๋อ
ค่ะ รักษามาเยอะก็มาเจอภูมิปัญญาพื้นบ้านด้วย
อ๋อ จากจากที่ก่อนที่จะมาเจอเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ
นานค่ะนานสิบปี
นาน สิบปีนะฮะนะฮะแล้วยังไงฮะแล้วในตัวของคุณธัญรัตน์เองเนี่ยมันสนใจเกี่ยวกับเรื่องการ
ค่ะ ก็
นวดการจับเส้นหลังจากที่ตัวเอง
เป็นมา
ประสบประสบการณ์โดนเรื่องนี้โดยตรง
ค่ะ ค่ะก็ไปศึกษามา
นะครับ อืม
ก็ไปเรียนหลายสถาบันมา
ไปเรียนเลยนะฮะไปเรียนเลยนะฮะจากหลายๆสถาบันฮะเห็นมีเกียรติบัตรมาด้วยนะฮะ
ด้วย ค่ะ ค่ะ ก็นี่มีของที่ที่ที่มีก็ของสาธารณสุข
นะฮะ อันนี้ฮะอันนี้เป็นเกียรติบัตรของคุณธัญรัตน์นะฮะที่อันนี้ที่ไหนฮะช่วยอธิบายนิดนึงฮะ
ที่กระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขนะฮะเป็นหลักสูตรแบบไหนฮะ
ค่ะ นนทบุรี หลักสูตรนวดช่วงบนช่วงศีรษะ ช่วงนี้ค่ะช่วงที่ป่วยนะคะ
อ๋อ ครับครับ
นวดเกี่ยวกับคลายเครียดแล้วก็แก้เส้นประสาทจมลงไปในสมอง
อืม ครับครับ นะฮะแล้วไม่ใช่แค่นั้นฮะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอันนี้เป็นหลักสูตรอะไรฮะ
หลักสูตรเดียวกันแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
หลักสูตร อ๋อก็หมายถึงว่าสามารถที่จะไปไปเปิด
ก็ไปเผยแพร่ได้ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยนะครับอันนี้เป็นศาสตร์ศาสตร์ที่เรียนเรียนแบบยากไหมฮะหลายคนบอกว่าการเรียนการนวดเนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร
ค่ะ ก็ มันจะยากตอนที่สมาธิกับทฤษฎีตอนปฏิบัติก็จะก็จะมีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม ครับ
ตอนทฤษฎีเนี่ยก็จะมีท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อืม อ๋อครับครับ
ท่านแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญ
อ๋อครับครับนะฮะก็คือเป็นภูมิปัญญานะหรือเป็นเป็นก็เลยฮะคล้ายๆที่ที่เขาพูดกันอยู่ในช่วงนี้ก็คือแพทย์ทางเลือก
เป็นอาจารย์นะคะ ค่ะ ค่ะ แพทย์ทางเลือกค่ะ
แพทย์ทางเลือกนะฮะและผมเชื่อว่า
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับที่ชอบการนวดนะฮะ
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่นวดเนี่ยมัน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 มีมันดีขึ้นอย่างไรฮะในในสิ่งที่ตัวเองเจอมาหรือนวดให้กับคนไข้
ก็ เท่าที่สัมผัสดีกว่านะคะอย่างคนอื่นเนี่ยเขาก็โอเคว่า
ครับ ครับ อือฮึ
ได้ผล
ครับ
ที่สัมผัสก็คือว่า ตอนนั้นตาเนี่ย จะปิดไม่ได้เลย แล้วแปรงฟันนี่ก็จะ บ้วนปากก็จะออกมา
ปิดไม่ได้หมายถึงว่ามัน
นอนหลับตาไม่ตาไม่ปิดเลยอะค่ะ
นอนตาตาไม่ปิดอ๋อ
ก็จะแบบ มาปากก็จะไปข้างขยับไม่ได้เลยด้านนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือจะจะมีอาการแบบตายไปข้างหนึ่ง
พูดก็แบบพูดก็พูดหาพูดก็แข็งพูดไม่ได้
อ๋อครับครับ
ก็ไปเจอภูมิปัญญาพื้นบ้าน
อือฮึ
คือ
ครับ
คนโบราณที่
ครับ
สืบสานกันมานะคะแล้วก็
อ๋อครับครับ
ก็มาดัดแปลงกับตำราผ้าขาวม้าได้จาก
อือฮึ ครับ
ผู้ใหญ่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้หมอหมอก็มาทำให้ก็ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับครับนะฮะนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับอ่าก็ใครที่อยากจะจดท่านะมันมีมันมีท่าต่างๆมากมายนะฮะซึ่ง
ค่ะ ก็สิบแปดท่า
ทั้งหมดก็เกือบ ยี่สิบ ท่านะฮะท่าที่อ่าทำให้การนวดเลือดลมเป็นท่าเฉพาะเลยนะฮะนะฮะและผมเชื่อว่าอ่าเดี๋ยวเราจะมีอ่าอ่าครูอ่าครูนวดนะฮะแล้วก็หุ่นมามาโชว์การนวดสดๆในสตูดิโอนะครับอ่าก่อนที่จะไปตรงนั้นฮะเอ่ออยากจะให้คุณคุณวันช่วยอ่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าหลังจากที่โอเคหลังจากที่ตัวเองเจอปัญหา
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ไปรักษาจนไปพบหมอแล้วก็ไปเรียนนะครับในส่วนตัวเนี่ยก็เปิดร้านนวดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเปิดร้านนวดเอ่อยังไงที่ไหนครับ
ที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสอง
ครับลาดพร้าวแถวแถวไดอิน
ได้อินค่ะตรงข้ามซอยร้อยหนึ่งลาดพร้าว
ไดอินนะ ครับครับ
ก็เป็นคนที่รักการนวด
อือฮึ
ก็เลยเปิดเพื่อว่าใครเจ็บป่วยเราก็เอามารักษาให้
ครับ คือนอกจากจะจะอ่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะฮะก็ยังได้บุญด้วย
ค่ะอาจจะมีค่าครูอะไรค่ะ
ถ้าค่าครูนะครับเอ่อมีมีเป็นเขาเรียกครับเป็นคอร์สอะไรไหมอย่างเช่นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของตำราการนวดผ้าขาวม้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมีของของคุณธัญรัตน์มีอะไรบ้างฮะที่ที่เรียกเป็นชื่อเฉพาะไหมฮะ
ก็ ก็มีตำอ่าสืบสาน
ครับ
สืบสานตำนานนวด
อือฮึ
แผนไทย
แผนไทยนะฮะเห็นบอกว่ามีมีการนวดแบบพญานาคอะไรด้วย
ค่ะ มีค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้นำมา
วันนี้ไม่ได้มา
เกรงว่าจะเวลาจะไม่พอ
เวลาจะไม่พอ
ก็เลยนำผ้าขาวม้ามา
ก็คือพูดง่ายๆมี
เดี๋ยวโอกาสหน้า
มีหลายๆหลักสูตรนะฮะมีอย่างเช่น
มีหลายหลักสูตรค่ะ มีตำราพญานาค
วันนี้ที่เรา พญานาคนะครับแล้วก็
ค่ะ นวดด้วยไม้เท้าพญานาค ค่ะ
อ๋อฮะฮะแม่นะ
เดี๋ยวโอกาสหน้า
โอกาสหน้านะฮะแน่นอนฮะผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากครับในช่วงเวลาที่คุณผู้ชมนั้นติดตามอยู่ที่บ้านครับและก็แน่นอนฮะไม่ใช่คุณธัญรัตน์ท่านเดียวนะฮะที่จะเข้ามาร่วมรายการกับเราครับผมขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับครูนะฮะครูครูนวดในวันนี้นะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะ
ท้าวบุญจันทร์แก้วดวงดีนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับนะฮะก็
บุญจันทร์ ค่ะ ก็เป็น
ครับผมสวัสดีกล้องทางโน้นนะ
เป็น
ครับผม
ผู้เผยแพร่ตำรา
ครับผม เป็นผู้เผยแพร่นะครับ
ตำรานวดผ้าขาวม้านะคะ
ครับผมแล้วก็อีกวันนี้มีอีกสองท่านนะครับคุณที่จะมาเป็นหุ่นนะคุณ
ค่ะ พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์นะคุณปูนะหรือคุณไพโรจน์สุวรรณวรนะครับเดี๋ยวเชิญครับเชิญครับ
<laughs> สุวรรณ ค่ะ เชิญค่ะ
นะครับครับเชิญเลยครับยืนยืนคู่กันตรงนั้นนะครับ
เชิญเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
นะครับนะครับนะทั้งสองท่านนี้ก็จะ
ก็
มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
ค่ะค่ะ
ครูท้าวบุญจันทร์ครับนะฮะก็ เป็นไงฮะหลังจากที่ศึกษาและค้นพบกับเรื่องราวของการนวดแบบฉบับนะฮะ สิ่งที่มอบให้กับคนป่วยเนี่ยหรือคนที่มีอาการปัญหาทางด้านเส้นเส้นเลือดนะฮะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อ่า
ครับ
คือวิธีการของตัวเองเป็นมาก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วพอตัวเองรักษาตัวเองหายก็รู้ว่าวิธีคนป่วยเจ็บไข้เนี่ยก็จะรักษาแบบวิธีตัวเองเป็นมา
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็จะแก้อาการให้คนไข้ที่เจ็บเจ็บมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้า ตัวเองหายเพราะว่ามันมีสุขภาพจิตดี
ครับ ครับ
แล้วคนไข้ที่ป่วยอยู่ก็จะเป็นเหมือนเราว่าแล้วทีนี้เราจะแก้คนไข้ก็ต้องดูตัวเองว่า
อืม อืม
เราปวดตรงไหนเราจะแก้ตรงไหน
ครับ อ๋อ ครับ
เราเราต้องถามคนไข้ก่อนว่าวิธีการนวด
ครับ อาการเป็นยังไง
อาการเป็นไง
อ๋อ ครับ ครับ แล้ววันนี้เรามีพรีเซนเตอร์นะฮะ มาเป็นหุ่นนะฮะคุณไพโรจน์ฮะ
มี ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
อาการ
ก็
มีอาการบ้างไหมฮะ
เอ่อก็เริ่มมันก็มีเรื่องปวดสะบักสะบักสะบักหลังนะฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เลยจะให้อาจารย์ช่วย
สาธิตเลยวันนี้เลยนะคะค่ะ
อ๋อครับครับ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยหันหน้าให้กล้องนะฮะครับผมนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเป็นแบบให้กับพวกเรานะครับโดยโดยท้าวบุญจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งข้อความมาได้นะครับ สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้า ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้น ฮะ เส้น
เส้นประสาท
เส้นประสาทนะฮะ
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นนะครับ อยากจะขอคำแนะนำนะครับก็ส่ง
หมอนรอง
มอน
ข้อความมาได้
ค่ะ
นะครับ สี่สองสองหนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ แน่นอนฮะในช่วงที่เราพูดไปก็ขึ้น เอส เอ็ม เอส หรือ พี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับที่กำลังเจอปัญหา อุทกภัยนะครับทุกพื้นที่นะโดยเฉพาะภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับก็ทางรายการของเรานะครับและเราทุกคน พี ไฟว์ ครับก็ให้กำลังใจนะให้กำลังใจอยากให้ทุกคนนั้นคลี่คลายปัญหาได้ได้เร็ววันนะครับก็ขอบคุณหน่วยงานต่างๆด้วยนะฮะส่งกำลังใจทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ได้ครับให้กำลังใจหรือจะรายงานว่าตอนนี้ที่นู่นที่นี่เป็นยังไงฝนตกน้ำท่วมหรือน้ำลดลงหรือยังนะครับหรือจะถามเกี่ยวกับเรื่องตำราการนวดนะฮะในช่วงที่เรา
ค่ะ
พูดคุยนะครับเราก็จะโชว์การนวดนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญทั้งสองท่านครับ
เชิญเลยค่ะ
เท้า เชิญเลยครับนะครับ
เชิญ
ท้าวบุญจันทร์นะครับกับคุณไพโรจน์นะฮะซึ่งเป็นแบบในวันนี้ครับ คุณธัญรัตน์ครับเรามีท่านวดหลายท่าเลยทีเดียวนะครับหลายท่าเลยทีเดียว
ค่ะค่ะ ก็เอาท่าสำคัญนะคะ
นะฮะก็
ค่ะ
นะครับเราจะเข้าสู่การนวด
ค่ะเริ่มท่าที่หนึ่งนะคะ
นะครับแบบ
ก็นอน
แผนไทยนะฮะนวดแบบแผนไทยหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรียกว่าผ้าขาวม้านวดอย่างไรเชิญชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งค่ะ
จะไล่ให้เส้นหย่อนยานก่อนครับคือจะไล่เส้นขา
ค่ะ ค่ะ
คือคนไข้นอนคว่ำแล้วก็ จะกดเส้นขา
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าขาแต่ละขามันจะตึงมากเวลาเดิน
ครับ
ก็จะไล่กดเส้นขา
ค่ะคือข้อสำคัญทุกคนใช้เท้าใช่ไหมคะใช้ขาเป็นพาหนะก็เริ่มต้นจากตรงนั้นก่อน
ฮะ ครับ อืมก็คือคล้ายๆแบบเตรียม
นะ ค่ะเราต้อง
เตรียมร่างกายนะฮะ
ทำตรงนั้นให้พร้อมก่อนแล้วก็ค่อยกระเถิบไปจุดอื่นนะคะ
ครับ อืมนี่คือท่าพื้นฐานก่อน
พื้นฐานก่อน
นะฮะ ท่าพื้นฐานก่อนนะครับ
ความไล่เส้น
นี่คือ ไล่เส้นก่อน ไล่เลือดไล่ลมก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้เข้าสู่ท่าที่สองเนี่ยฮะ
ท่าที่สองอ่า
ท่าที่สองก็คือก็ไล่เส้นปัตตคาตในเส้นขา
ก็ พูดตามภาษาพื้นบ้านนะคะ
ครับ เรียกว่าท่า
สุนัขเกี่ยว
สุนัขเยี่ยวนะฮะหรือท่าหมาเยี่ยวนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นคำไทยครับ ไม่เป็นไรครับนะครับ
ค่ะ
ลักษณะการนวดก็จะยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็
ก็ใช้ค่ะ ทีละข้าง
ทีละข้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ก็ลักษณะอาการเหมือน
สุนัขฉี่ว่างั้นเถอะ
ยกล้อรถ
นะฮะ นะฮะ แล้วก็หมอก็จะใช้
ใช้นิ้ว
ปลายเท้า
นิ้วปลายเท้าจิกลงไปที่ เส้นที่ตึงอะค่ะเส้นด้านในของคนไข้นะคะ
ครับ อืม ครับแล้วก็สลับข้าง
ค่ะสลับมาข้าง
สลับข้างนะฮะทีละข้าง
ซ้าย ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีละข้างท่านี้ก็จะทำให้อาการยังไงฮะหมอครับ
อ่าเพราะเส้นขามันจะตึงแล้วจะทำให้ปวดปวดเอวครับ
อื
ค่ะ
แล้วจะไปที่สะโพกครับ
ม
ค่ะ
เวลาถ้าขาตึงจะก้าวขาแล้วเดินไปไหนมันจะลำบาก
อ๋อ
ค่ะ
ครับอืม
โดยโดยเฉพาะนักกีฬาเล่นเทนนิสเนี่ยครับจะก้าวขาไม่ออกแล้วก็จะทำให้เป็นตะคริว
อ๋อ อืม
เส้นเส้นตึงๆเส้นมันตึง
ครับครับแหมดีจังนะฮะนี่เข้าสู่ท่าที่สองแล้วนะฮะท่าที่สองอันนี้เขาเรียกการนวดอ่ะเตรียม
ท่าที่สองค่ะ
เตรียม
นะฮะยังยังไม่ได้เข้าสู่ผ้าขาวม้านะฮะ
เตรียมค่ะ ยังยังยัง
ครับคือคือ
เดี๋ยวถ้าเรา พอมีเวลาเนี่ยเราเราจะอยากจะนำเสนออ่ะทุกๆท่าเลยนะ
ค่ะ พยายามทำให้ครบทุกท่านะคะ
นะฮะเนี่ยครับคือท่าหมาเอี้ยวนะฮะท่านี้ก็
ค่ะ
ต่อไปท่าที่สามเป็นเลข
จะช่วยผ่อนคลาย
ท่าที่สามท่าเลขสี่นะคะ
สี่ครับ
เลขสี่นะฮะ
เลขสี่ก็จะใช้ขาคนไข้ ขัดเป็นเลขสี่พับเป็นเลขสี่
พับ พับเป็นเลขสี่นะฮะ
แล้วก็หมอนี่ก็หมอก็
หมอก็ขึ้น
ก็จะกดตรงไอ้สลักเพชรนะครับ
ขึ้นเหยียบ ค่ะ
หมอก็จะขึ้นไปเหยียบนะฮะ
ที่สลักเพชร
นะฮะแล้วอย่างนี้ถ้าหมอตัวค่อนข้างใหญ่กว่าเนี่ยทำไงฮะ ไหวไหมฮะ
ก็ต้องถามคนไข้ครับรับไหวไหมแล้วเราขึ้นมา
อ่า
อ๋อ
อย่างนี้
ครับ
อ่ารับน้ำหนักไหวไหมครับ
ครับคุณไพโรจน์ไหวนะฮะ
ไหวไหมคะตอบพูดได้นะคะ
เริ่มหน้าแดงแล้ว
ไม่ใช่คำว่าหุ่นนี้พูดไม่ได้
เริ่มหน้าแดงแล้วอันนี้เป็นท่าเขาเรียกอะไรท่าเลขสี่ละนะท่านี้ก็จะช่วยอะไรฮะคุณธัญรัตน์ครับ
เลขสี่ค่ะ ก็ทำให้
ปวดต้นขา
ผ่อนคลาย
ปวดช่วงเนี้ยผ่อนคลายนะคะช่วงตรงสะโพกช่วง
อืม ครับนะฮะแล้วก็อาการปวดหลัง
ค่ะ
นะฮะสลักเพชรคือตรงไหนฮะ
ก็ก็ตรงนี้นะคะโทษนะคะนี่คือตรงบุ๋มๆของของของนี้เขาเรียกสลักเพชรก้นที่มีรอยบุ๋มนี่นะคะ
อ๋อก็คือก้นนั่นเองก็คือ รอยบุ๋มทั้งสองข้างนี่ก็
ค่ะ ข้างในเส้นเขาเรียกสลักเพชร
คือ สลักเพชรนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับสลักเพชร
ค่ะ
อ๋อนะฮะที่ที่ปลายเท้าของคุณ
ป้อง
เวลา
หมอนะฮะเดี๋ยวกล้องช่วยซูมไปที่
เวลาเราจะ อ่าเวลาเราสะบักจมก็มาจากตรงนี้
อ๋อนะครับนี่คือปลายเท้าของคุณหมอที่
จะอยู่
ครับเนี่ย
ที่จิกไป
ที่สลักเพชร
ครับสลัก
สลักเพชรนะฮะก็คือ
ค่ะค่ะ
เพชรครับ
เกาะแก้มก้นตรง
ครับ
อ่าตรงตรงบุ๋มค่ะถูกต้อง
ที่บุ๋มลงไป นะครับนะครับ
แล้วก็จะไล่ลง
ก็จะไล่ลงมาตาม
ด้านล่าง
ตามช่วงขาด้านล่าง
อืม ครับ ครับก็ไล่ไปที step นะฮะอันนี้เป็นท่าที่สาม
ค่ะ อาจจะอาจจะตึงและเจ็บนิดนึงนะคะสำหรับ
นะครับ
คนไข้
นะฮะ
ต้องบอกนะคะ
นะฮะอย่างนี้คนคนที่ไม่มีพื้นฐานมาเลยหรือคนที่ไม่เคยนวดมาเลยเนี่ยคุณหมอจะแนะนำยังไงฮะ
ก็
ก็ต้องถามว่ารับไหวไหมมีอาการปวดต้นขาไหมก็จะ
รับได้ไหม
ถามคนไข้ถ้าคนไข้รับไม่ไหวแล้วก็ต้องไม่ไม่ไม่ทำครับ
อืม อ๋อครับครับนะฮะโอเคนะฮะอันนี้อันนี้เราคุณผู้ชมครับเราอาจจะใช้เวลาไม่มากนะแต่เราจะนวดให้ดูแต่ละท่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาของเราอาจจะไม่มาก
ค่ะ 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 เอาที่สำคัญนะคะถ้าสนใจก็ค่อยติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์นั้นนะคะ
ครับ นะครับใครสนใจนะฮะอยากจะขอคำ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นผ้าขาวม้า
แนะนำ นะฮะ
ค่ะผ้าขาวม้านะคะถ้าท่านี้จะเป็นจุดเด่นคือนำผ้าขาวม้าก็มาประยุกต์นะคะ
นะครับอันนี้คือเอามีภูมิปัญญาผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สารพัดประโยชน์ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เป็นของไทยๆ
และ เป็นของไทยๆนะฮะการนวดแบบผ้าขาวม้า
ค่ะ นำมารักษาโรค
นะครับ
ได้ค่ะ
หุ่นก็จะนอนหงายนะครับนอนหงายขึ้นนะครับส่วนหมอก็จะใช้ผ้าขาวม้านะครับเป็นองค์ประกอบโดยเอาไปคล้องที่เท้า
ค่ะ ค่ะ เท้า
ทั้งสองข้างแล้วเปล่าครับเริ่มทีละข้าง
ทีละข้างทีละข้างค่ะ
เริ่มเริ่มทีละข้างครับ
ครับนะฮะนี่คือ
เราจะไล่เส้น
นะฮะมีไก่ขันด้วยนะฮะ
ค่ะดึกแล้วค่ะ
นะนะรายการเราเที่ยงนะฮะช่วงบ่ายนะฮะมีไก่ขันด้วย
อ่า ค่ะก็ไล่เส้นนะคะ อาจารย์ไม่ปิดเครื่องของของนี้
นะครับ นะครับอ่านี่คือท่าที่มีส่วนนะฮะ
ก็จะดึงเข้าเข้าผ้าขาวม้าเข้าหาตัวหมอนะคะ
ครับ
คนไข้ก็จะไม่ต้องเกร็งนอนให้สบาย
อื
แล้วก็จะไล่เส้นขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงหัวเข่านะคะ
ม ครับ อืม ครับ
ไล่ขึ้นไล่ลงสามครั้ง
ก็ ค่ะสามครั้งสลับกันแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งค่ะ
ครับเอ่อ ครับคนคนไข้รู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
เอ่อโล่งเลยครับ
ค่ะค่ะ
ง่วงเหรอฮะ
โล่งค่ะโล่งไม่ใช่ง่วง
<laughs> นึกว่าง่วงหลับนะฮะ
แก้อาการปวดขาแล้วก็
อ่าโล่งเลย
หัวไหล่นะคะ
ครับนะฮะนะฮะแม่
นี่จะแก้อาการปวดหัวเข่าครับ
ปวดหัวเข่า
ค่ะปวดหัวเข่านะคะช่วง
ปวดหัวเข่านะครับปวดหัวเข่านะครับแหมดีมากเลยนะฮะ นะครับ อันนี้เราก็เป็นตัวอย่างนะเราทำสลับกันไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
ทีละข้างนะครับ
อ่าเราเราเราทำ
ทีทีละข้าง
ทีละข้างค่ะ
ทีละข้างนะครับ
พอพอไล่ขาเสร็จก็จะขึ้นถึง
แต่แต่เราจะข้ามไป
บั้นเอวสลับเพชรแล้วก็บั้นเอวแล้วที่
ก็ ก็อื่นนะก็ทำเหมือนกันฝั่งนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน
แขนครับนะ
อืม
แขนแก้อาการของนิ้วชาครับ
ครับอืม
เกี่ยวกับพวกที่เล่นคอมเยอะมากๆจะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้น
อันนี้คือนวดแขนนะคะ
อ๋อก็ทำ
นวดแขนด้วยผ้าขาวม้า
ลักษณะก็คล้ายๆกันนะฮะใช้ใช้เท้า
ค่ะ
ใช้เท้าเขี่ยเส้นครับ
เอ่อ
ค่ะ
อ๋อจิกไปที่เส้นนะครับจิกไป
ใช้น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้า
นะครับนะครับหลายคนอาจจะชมอยู่ในตอนนี้ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีข้อสงสัยครับว่าเอ๊ะมีคำแนะนำอย่างไรนะฮะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาได้ครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า นะครับ ส่งข้อความมาครับว่ามีข้อสงสัยอยากจะขอคำแนะนำนะฮะแล้วเราก็จะช่วยอ่าน
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็จะ ตั้งคำถามกับคุณธัญรัตน์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ท่าใหม่หรือท่าเก่าครับ
อันนี้อันนี้ถ้าหมายแก้สะบักจมครับ
อันนี้ท่าใหม่แก้สะบักจมค่ะ
อ๋ออันนี้ชื่อว่าท่าอะไรครับ
นวดแก้สะบักจม
แก้สะบักจมนะฮะแก้สะบักจมนะครับก็ใช้ผ้าขาวม้า คล้องเข้าไป
จับที่หัวไหล่คล้องไว้ที่หัวไหล่นะคะ
นะฮะที่ใต้รักแร้นะครับ
ค่ะแล้วก็ใช้เท้าจิกไปตรงใต้สะบักนะคะ
จิก ด้านหลัง
ค่ะ
ด้านหลังนะครับด้านหลังของ
ของ
ของ
คนคนป่วยนะคะค่ะ
คนไข้นะฮะคนป่วยนะครับนะฮะ
ค่ะ
นะครับ นี่ถือว่าเป็นเป็นภูมิปัญญาที่หลายคนอาจจะโอ้มันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอนะ
ต่อไป
ค่ะ
ฮะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับนี่คือภูมิปัญญาจริงๆนะฮะในเรื่องของการใช้ อุปกรณ์พื้นบ้านนะฮะหรือ ก็เลยฮะผ้าขาวม้านะฮะผ้าขาวม้านี่ก็ถือว่าอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานครับคุณผู้ชมครับ
ผ้าขาวม้า ท่าต่อไปนะคะ
ท่านี้ก็คือ
ไมเกรนไมเกรน
ท่าสะบักจมนะฮะท่านี้ก็จะช่วย
อ่า แก้ไมเกรน
ผ่อนคลาย
แก้แก้ ต่อไปเป็นท่าสะบักจมแก้อาการไมเกรนนะคะ
สะบักจม อืม
ไมเกรน
คนที่ปวดไมเกรนเส้นตรงนี้จะตึง
ครับ ลักษณะก็คือใช้ผ้าขาวม้าอีกแหละฮะ
ผ้าขาวม้าค่ะ
ขยับเลยครับ
ผ้าขาวม้าเข้าไปคล้อง
เออ
คล้องสองฝั่งหัวไหล่สองฝั่งแล้วก็ไปปลดล็อก
อืม ครับปลดล็อกนะฮะลองลอง
นอนลงครับ
ลองชมดูนะ
นอนลงค่ะ
นะครับ หมอก็จะเอ่อ
ใช้ หัวแม่เท้านะคะ
นะฮะ
หัวหัวแม่เท้าเหยียบหัวไหล่ครับ
เหยียบหัวไหล่นะคะแล้วก็
นะครับ
แล้วกดเส้น
ใช้นิ้วต่างๆจิกลงไปที่เส้นสะบักนะคะ
ก็คือตรงบริเวณบ่าเรานั่นเองนะฮะทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างครับ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้รู้สึกยังไงฮะหุ่นครับ
อ่ะอ่า
รู้สึกตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็
ตึงขึ้น
ตึงตึง
ตึงมาก
ตึงๆนะฮะ
ไหม
อ๋ออาการตึงเนี่ยยังไงฮะหมายถึงว่าคนไข้หรือคนป่วยที่อาการตึงเกิดจากอะไรฮะ หมอครับ
อ่ามึนหัวครับปวดหัวมึนหัว
มึนศีรษะที่แบบ เวลา เกิดงานเยอะๆอาจจะอาจจะตึงมึนอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้จะไปปลดล็อกให้
อ๋อ อ๋อ
อาการดีขึ้นแล้วก็คลายคล้ายๆคลาย
คนที่ไม่ค่อยเนี่ยออกกำลังกายก็มีส่วนเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
เส้น
โดยเฉพาะพวกที่เล่นเล่นเกมครับ
ทำ
เล่น
ทำให้
เล่นเครื่องคอม
เกม
ทำให้เลือดหมุนเวียนและเส้นเปิดเส้นเลือดดำไปเลี้ยงสมอง
กดเครื่องคอม
อืมครับครับโอ้ดีครับดีครับนะฮะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่าน นะครับ
ไม่ต้องออก
ค่ะ ท่าต่อไปหรือยัง
ครับก็จะ
ตอนนี้นวดศีรษะ
อันนี้การนวดนะครับคล้ายๆเอ่อห้องน้ำร้านอาหารเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็
นะฮะ
แก้ไมเกรนก็ต้องคลาย
ครับ
คลายเครียด
อ๋อเป็นการ
เปิดเส้นเลือดเปิดเส้นเลือดดำให้ไปเลี้ยงสมองส่วนบนค่ะ
ขยายเส้นเลือด เลี้ยงสมองนะครับจะรู้สึกโล่งขึ้นนะครับรู้สึกโล่งนี่คือตำราการนวดนะ
ค่ะ
เปิดประตูลม
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
อ่ะต่อไปเปิดประตูลมนะคะ
นะฮะ
ด้วยผ้าขาวม้า
อันนี้ท่าใหม่แล้วนะฮะการเปิดประตูลม
ว่าถ้าค่ะค่ะค่ะเขาเรียกเหยียบเขาพระสุเมนชื่อนะคะ
เหยียบเขาพระสุเมรุนะฮะ
ค่ะก็คือเปิดประตูลมเนี่ยค่ะ
นะครับอย่าเหยียบผิดนะฮะ
ค่ะ
นะ
เปิดประตูนะคะ
นะฮะคือลมจะรู้สึกจะรู้สึกว่า
จะลจะ
เอ่อ
ลมเข้าลมออกจะได้เดินสะดวกนะคะ
อืมครับครับแหมยอดเยี่ยมจริงฮะนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับภูมิปัญญาของเราจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะ อันนี้ก็จะ
การกำลังการแข่ง
ยังไงฮะจะยกขึ้นนะฮะนี่อีกท่าหนึ่งแล้วนะฮะ
ยกค่ะ ยกเขาพระสุเมนค่ะ
อันนี้คือยกเขาพระสุเมรุนะครับยกเขาพระสุเมรุ
ค่ะ
จะแก้การปวดเอวนะ
แก้การปวดหลังข้อต่อนะคะข้อต่อกระดูก
ปวดหลังปวดข้อต่อบั้นเอว
อ๋อ
หมอนรองกระดูกทับเส้นอะไรเงี้ยจะปลดล็อกได้นะคะ
อืม
แล้วพอหลังจากข้อต่อบั้นเอวก็จะเป็นข้อต่อคอครับ
อืม
ค่ะตอนนี้ต้น
อ๋อ
ต้นคอ
หัวไหล่คอนะคะที่ตรงหมอน
คอกระดูก
หัวนอนลง
รองกระดูกหมอน
คอ
หัวนอนลง
รองกระดูกคอนะคะ
นอนลง
ถ้า
อืม
ครับหัวหัวนอนลง
มีปัญหาก็จะใช้ตัวนี้
ครับนะนี่คือยกเขาพระสุเมรุนะ
ปลดได้ ค่ะค่ะ
นะครับก็จะทำให้
ก็
กระดูกตั้งแต่ช่วงเอว
อาจจะอาจจะเจ็บอาจจะเจ็บนิดนึงแต่ว่าทำเสร็จแล้วก็
เจ็บนิดนึงนะฮะสำหรับคนไม่คุ้น
โล่งค่ะ
อันนี้จะผูกคอแล้วไงฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะผูกคอแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะแต่ฆาตกรรม
เมื่อกี้เราดึงลงก็ดึงขึ้นนะครับ
ให้อ่าหมอหมอกับคนไข้ไม่มีเรื่องในใจไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ผูกนะฮะ
นั่ง
โอเคนะครับ เอาละครับแหม
นี่ก็คือวิธีการนวดมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรานะฮะใครที่มีคำถามนะฮะใครที่มีคำถามอยากจะส่งข้อความมาครับที่
ค่ะก็
สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า นะครับกับเรื่องราวของภูมิปัญญานะฮะซึ่งวันนี้คุณพื้นบ้านจริงๆนะพื้น
ค่ะ พื้นบ้าน สืบสานตำนานผ้าขาวม้านะคะ
ครับผมนะครับเดี๋ยวคุณธัญรัตน์แล้วก็ หมอท้าบุญจันทร์นะฮะและคุณไพโรจน์ก็จะอยู่กับเรานะครับใครที่มีคำถามในตอนนี้ส่งมาได้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วก็กลับมา
ค่ะ ค่ะ
ดูวิธีการนวดต่อครับในช่วงหน้าครับ
ค่ะยังมียังไม่หมดนะคะยังมีอีกหลายท่า
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดครับสักครู่กลับมาครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ